นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยต้องมีมอกได้ถึงจะสามารถขายของในประเทศไทยได้เอาแล้วนี่ที่ซื้อมาจะโดนจับไหมเนี่ย พวกเราได้ดูข่าวล่าสุดหรือเปล่าว่ามีเจ้าหน้าที่สอบสวนกลางเนี่ยเขาได้มีการไปบุกห้างสรรพสินค้าที่หนึ่งเนื่องจากว่ามีประชาชนเนี่ยไปร้องเรียนว่ามีร้านค้าบางร้านในห้างสรรพสินค้านั้นเนี่ยมีการขายเกินกว่าราคา และของที่ได้มาเนี่ยก็ไม่ตรงปกลามไปถึงขั้นที่ทางตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณจะขายตุ๊กตาลาบูบูในประเทศไทยเนี่ยจะต้องได้รับมอกด้วย ซึ่งเรื่องนี้มันพีคมากๆเลยเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่า ถ้าเราจะขายตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยเราจะต้องได้รับมอกก่อนด้วย ซึ่งแบบนี้ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าใครที่ขายตุ๊กตาลาบูบูหรือว่านำเข้าตุ๊กตาลาบูบูมาแล้วตอนนี้เนี่ยเห็นมีพ่อค้าแม่ค้าหัวใสหลายคนเนี่ยที่ไป import หิ้วตุ๊กตาลาบูบูมาจากต่างประเทศเรียกว่าไปกวาดประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเอามาขายในประเทศไทยเนี่ยอันนี้ต้องเช็คให้ดีก่อนนะ เพราะว่ามันมีกรณีนี้ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีมาเรียบร้อยแล้ว แล้วพวกเราเนี่ยที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยมีความเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง ใครที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเหตุการณ์นี้ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยได้ไหมตอนนี้บอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยก็ยังงงๆอยู่เลยว่าสรุปแล้วเนี่ยเราต้องมีมอกจริงๆใช่ไหมใครที่รู้เรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์เพิ่มเติมมาบอกเพื่อนๆในนี้หน่อยได้ไหมครับว่าแต่ซื้อมาเนี่ยไม่มีอกจะโดนจับไหมเนี่ย